สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถจากสมุทรปราการนะครับ ลงไปที่สงขลานะฮะด้วยระยะทาง 1,040 กิโลนะครับ นี่เราถึงที่สมุทรสาครเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่ก็คือสมุทรสาครครับ ครับเพชรบุรีนะครับ แล้วก็หัวหินนะครับ ประจวบนะฮะ และเรายังอยู่กันที่ประจวบนะครับ นั่นก็คือเขาตะเกียบนะครับ อันนี้ก็คือทางขึ้นไปนะครับ นะฮะก็จะมีวิวนะครับที่สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนะครับที่อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับแล้วทิศตะวันตกนะครับ ก็สวยงามทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้น่าจะเป็นหัวหินนะครับ อันนี้ก็คือลิงนะครับที่มานั่งบนรถนะครับทำท่าเหมือนจะขับ นี่ก็อยู่กันที่ชุมพรนะครับ แล้วก็เราอยู่กันที่คนสาหร่ายนะครับ ก็ และเราก็มาพักกันที่นี่เลยนะครับ จุดพักของเรานั่นก็คือสุราษฎร์นั่นเองนะครับ และคืนนี้นะครับ เราก็จะพักกันที่สุราษฎร์นะครับ1คืนแล้วเราก็มาเดินทางต่อนะครับ ใน 11 โมงนะครับของอีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะไปแวะถ่ายรูปที่เขาพายดำนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และแล้วเราก็มาถึงสงขลานะครับ แล้วเราก็ถึงจุดหมายนะครับ นั่นก็คืออำเภอสิงหนครนะครับ อันนี้เราอยู่หน้าเทศบาลเนาะ และเราก็ขับผ่านอำเภอสิงหนครไป เราใช้เวลารวมพักแล้วก็คือ 14 ชั่วโมงนะครับ จากที่เราออกมาจากสมุทรปราการนะครับ